สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำพริกกะปิทานกับผักลวกแล้วก็ปลาทูทอดนะคะ น้ำพริกกะปิทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะ ไปค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาใส่พริกกับกระเทียมลงไปในครกกันเลยจ้า โอ้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วย กะปิจ้า กะปิสาวจ๋าใช้เป็นกะปิหวานแบบบ้านสาวจ๋านะคะ นี่ค่ะ โบ๊ะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยบีบมะนาวลงไปเลยจ้า เคล็ดลับนะจ๊ะกะปิของเราจะได้สีสวยจ้ะเพื่อนๆตำน้ำพริกกะปิในวันที่ฝนตกเลยนะคะเนี่ย เสียงฝนเพื่อนๆได้ยินไหมคะ สาวจ๋าจะใส่ทั้งหมดสามซีกเลยนะคะ ตามด้วยผงชูรสจ้า อันนี้ใส่แล้วแต่ความชอบนะคะ โบ๊ะลงไปเลยจ้ะ ทำการตำเลยจ้า ขั้นตอนนี้ระวังเข้าตานะคะ เห็นไหมคะกะปิของเราจะสีสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับก็คือบีบมะนาวลงไปพร้อมตอนที่เราจะตำเลยนะคะ โอเคจ้า ได้ลักษณะนี้ก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า น้ำต้มสุกนะคะ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะกะปิเขาก็เค็มอยู่แล้วค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ น้ำตาลใส่มากใส่น้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้สาวจ๋าจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยนะจ๊ะ นี่จ้า น้ำพริกกะปิ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตบท้ายด้วยมะเขือพวงนะคะ ใส่ลงไปแล้วแต่ความชอบค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตักใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกผักกับทอดปลาทูมาทานกับน้ำพริกกะปิแสนอร่อยกันค่ะ ไปค่ะ ตั้งน้ำไว้ก็เดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลอีกเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่ผักที่เราล้างเตรียมไว้เลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ให้ผักของเราสุกดีเลยจ้า เอาละค่ะ ผักของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัก พักไว้กันเลยค่ะ แล้วก็จะไปทอดปลาทูนะคะ ค่ะ ผักลวกก็ตักใส่ถาดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกินคู่กับน้ำพริกกะปิแสนอร่อย ทำง่ายๆสไตล์สาวจ๋าค่ะ แล้วก็จะมีปลาทูทอดตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทอดกรอบๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ากันดีเลยนะคะ กับน้ำพริกผักลวกค่ะ วันนี้เพื่อนๆตักข้าวมาทานข้าวพร้อมสาวจ๋านะคะ วันนี้เจริญอาหารอีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นายช่างจะชิมน้ำพริกกะปิ แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะน้ำพริกกะปิ ผ่านไหมคะวันนี้ โอ้โห รสเด็ดเลยเนาะ จัดจ้านเลยเนาะนายช่าง กินข้าวบรรยากาศฝนตกนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ